สวัสดีครับ ผมชื่อ นายรพีพัฒน์ ดวงเอก จะมากล่าวเรื่องความภาคภูมิใจที่ได้เกิดบนแผ่นดินไทยของข้าพเจ้า ความภาคภูมิใจของผมที่ได้เกิดบนแผ่นดินไทย ผมรู้สึกซาบซึ้งในความเสียสละของบรรพบุรุษที่ท่านยอมเสียสละชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดินไทย ให้เรามีที่อยู่อาศัย ให้เราได้มีอยู่มีกินจนถึงทุกวันนี้ ผมรู้สึกมีความสุขและโชคดีที่ได้เกิดมาในชาติไทย ได้เห็นพระเจ้าอยู่หัว คือพ่อหลวงของเราที่พ่อทรงงานและทำหน้าที่เพื่อความสุขของประชาชน พ่อของเราทรงเหน็ดเหนื่อยและยอมลำบาก เพื่อให้เราได้มีอยู่มีกิน มีแม่น้ำ มีป่าไม้ มีลำธาร ให้เราได้ตระหนักถึงคุณค่าในความเป็นประโยชน์ในแผ่นดินของเรานี้ ถ้าเรายังมีความสามัคคี มีความปรองดอง รักในความเป็นชาติไทย ประเทศชาติของเราจะอยู่อย่างร่มเย็นและมีผาสุก และสิ่งที่สำคัญในการเป็นคนไทย คือการเสียสละของ คือการเสียสละ มีความอดทน มีความกตัญญูต่อคุณบิดามารดา สำนึกในความเป็นชาติไทย มีจิตอาสาของตนเอง เพื่อประโยชน์สุขส่วนรวม โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ผมภูมิใจและเคารพเป็นอย่างยิ่ง จะ ผมจะรักษาแผ่นดินของเราให้อยู่อย่างมีความสุข ให้อยู่ด้วยความสามัคคี และเราทุกๆคนจะต้องช่วยเหลือกันสร้างแต่คุณงามความดี ตามคำที่พ่อสอน ให้เรารักษาประเทศชาติของเราให้อยู่อย่างร่มเย็นสืบไป และสิ่งสุดท้ายที่ผมกล่าวมานี้ คือความในใจของผมคนหนึ่ง ที่อยากจะทำตามรอยเท้าของพ่อ ผมจะสานต่อคำที่พ่อสอน ถึงเวลาที่เราทุกคนจะต้องช่วยเหลือเกื้อกูล และตระหนักถึงคุณค่าในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและส่วนรวม การที่ผมได้กล่าวมานี้คือสิ่งในใจที่อยากจะบอกคุณครู อยากจะบอกให้เราทุกคนได้รักในความเป็นชาติไทย ได้รักในความ เป็นคนไทย เราจะช่วยกันสร้างแต่คุณงามความดี ให้กับประเทศชาติและบ้านเมืองสืบต่อไป สิ่งที่พ่ออยากให้เราทำ คือความรักความสามัคคี ถึงพ่อจะจากเราไปอยู่บนท้องฟ้าแล้ว แต่พ่อก็ยังส่ง หัวใจมาให้เราตลอดเวลา และ ยังเป็นห่วงเราทุกๆคน ไม่ว่างานจะหนัก ขอให้เราสู้ ขอให้เราอดทน ขอให้เราทุกคน สร้างแต่คุณงามความดี มีความพออยู่ พอเพียง พอใช้ พอประมาณ มีความพอเพียงคือสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้อง ปฏิบัติและ ฝึกฝน กับตัวเรา ความภูมิใจที่ผมได้กล่าวมานี้ ผมอยาก จะช่วยประเทศชาติของเรา ให้อยู่อย่างร่มเย็นสืบต่อไป มีอีกหลายอย่างที่ผมยังภูมิใจและไม่ได้กล่าวมาหมด แต่เป็น ผมได้กล่าวสิ่งแต่ผม แต่สิ่งที่ผมได้กล่าวมานี้คือ ความภูมิใจที่ผมได้ทำเพื่อโรงเรียน เพื่อบ้านเมืองประเทศชาติ ตลอดไป ผมขอกราบขอบพระคุณครับ
ตอนนี้หาบอกความจริงไม่ได้จริงๆค่ะ